ไม่มันจับใจเอไม่ได้เกียรติหนึ่งเอสองเอสาม
จับสลากแบ่งสายนะครับ birthday เจเจ
อ้าวบริตีไม่ไม่แต่ใจเอหนึ่งเอสองเอสามเอสี่บีหนึ่งเอสอง
ไม่ มีสาย A และสาย B
อ๋อเขียนไส้เหรอ
จับไปเลย
โอเค
เออ ไงมันก็ไม่ซ้ำกันอยู่แล้วไง ใครจับก่อนก็ได้นะ
เอาทีมใครก่อนครับ
ตอนนี้
สายเอมีสี่สายเอมีสี่ทีมนะ บอลเล่บอลเล่มันมีเอหนึ่งเอซี่บีบีหนึ่งถึงบีซี่บอลเล่
ทีละคนทีละคนทีมบอลลี่นะ โอมี่ทีมบอลลี่ ทีมบอลลี่อ่ะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันมีเอหนึ่งถึงเอซี่บีหนึ่งถึงบีซี่ไม่มีชื่อทีม
อ่ะจับ จับอะไรก็เอาล้วงไปเลย
คือไส้เลย
ทีมบอลลี่
บอลลี่จะอยู่เอกีหรือบีกี
ให้ดูด้วย A สาม
สาม
เดี๋ยวพี่เหมีย ทีม ต่อไปทีมพี่เหมีย เอาเอาเอาไว้ก่อนนะเผื่อทีมพี่เหมีย
พี่เหมียวพี่เหมียว
โดมินิกันนักอึดเอหนึ่ง
A หนึ่ง
อ้าเก่งกูเอกเลย
ไม่ปื้อ
เอาโชว์ด้วยไม่โชว์ไม่โชว์ใน A หนึ่งครับขอดู A หนึ่งหน่อย
เอหนึ่ง เก่งกูเอกเปลี่ยนได้ไหมจับมือไหม
โอเค
ทำไมต้องมาลุ้นกับฉันน่ะ
อย่าดูอย่าดู
ใครอย่าจับโซนไปนะ
กูบอก บีหนึ่ง
B หนึ่ง B หนึ่ง
แอดเอา
กอมุ้ยกอมุ้ยมา
ก่อหมวย
กำไว้กำไว้
กอมุ้ยนะ
ก่อสมุย
ทีมกายนะทีมเบนเทน
บีหนึ่ง
ทีมเบนเทน
ก็คือการแล้วแหละอยู่ด้วยกันที่สอง
A สี่
น้องกายแอนมาดามอุเทนเทวี
มาดามเมนเทนนะคะนี่มาดามเมนเทน
มาได้เมนเทน
ทีมกายแหละ
เอสอง
เอสองโอ้
มันจะแข่งคู่แรกเลยสอง
เอา
เอสอง
แล้วใครอีกอ่ะ
เอาใส่พีเพค่ะเดี๋ยวใส่พีเพ
น็อต ทีมน็อตและทีมใครอีก ทีมน้ำหนึ่งโอเค
บีสาม
ฮะ
ไหน
บีสาม
B สาม
ตัวอย่างมั่วทีละคน
อ้าว
บีบีหนึ่งจะอยู่ได้ดีเนี่ยบี
สามเหรอ
ไม่มันมีสายสายสี่สี่เลยเหรอ เอหมดแล้ว
แล้วน็อตเอน็อตบีสามเหรอ แล้วก็ทีมน้ำหนึ่งเอาน้ำหนึ่งบอกให้รอ จับก็ไม่รอหิวข้าวกับตาย
ใช่
ก็บีหมด
แล้วก็บีอะไรมันเลือกบีแล้ว
นี่ทีมเจ้าภาพทีมเจ้าภาพเอาบีนะ
บีมาเร็วไม่ใช่บีเอมาเร็ว
เอาบีหมดแล้วมาเอหมด
สี่หนึ่ง บีสี่
บีซี
เราเจอพี่ก๊อตคู่แรก
B สี่
บีซีทีมน้ำหนึ่ง
B สี่ทีมน้ำหนึ่ง
เจ้าภาพคู่แรก
เจ้าภาพบีสอง
เจอเราคู่แรก
เจ้าภาพ B สอง
หนึ่งสองแก้ว
บีสามน็อต
จะอยู่ได้เนี่ยเดี๋ยวไม่ใช่
แต่นี่นะ
เออใช่
โอเคหมดแล้วนะ